Sekt คืออะไร มีดียังไง ทำไมคอแชมเปญทุกคนต้องรู้จัก เดี๋ยวคลิปนี้รู้กันครับ สวัสดีครับ ผมโน้ตจาก Swirl Cellar and Wine Bar สนามเด็กเล่นของคนรักไวน์ Sekt นะครับหรือ sparkling wine จากประเทศเยอรมันเนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับคอแชมเปญนะครับที่คุณภาพเนี่ยเรียกว่าไม่แพ้กันเลย แต่ว่าราคาสบายกระเป๋ากว่าเยอะมาก หลายท่านนะครับอาจจะไม่ทราบนะครับ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยเบื้องหลังความสำเร็จและก็ชื่อเสียงของแชมเปญนะครับมีคนเยอรมัน อยู่เยอะมาก อย่างแชมเปญ house นะครับที่มีชื่อเสียงมาก ๆ อย่างครุกเนี่ยคนก่อตั้งเนี่ยก็คือเป็นคนเยอรมันที่ชื่อว่าโจฮันโจเซฟครุกนะครับซึ่งเป็นคนอพยพนะครับหรือผู้ลี้ภัยจากเมืองไมซ์ในเยอรมันนะครับแล้วก็มาตั้งรกรากนะครับโดยเป็น cellar master อยู่ที่แชมเปญชื่อดังอย่างแชมเปญแจ็คซองนะครับและในที่สุดก็คือเขาก็ออกมาตั้งแชมเปญ house ของตัวเองที่ชื่อว่าครุกนะครับจนครุกเนี่ยกลายเป็นตำนานของแชมเปญอยู่จนถึงทุกวันนี้ เท่านั้นไม่พอนะครับยังมีผู้ชายที่ชื่อว่าอันทวนมูลเลอร์นะครับซึ่งเป็น cellar master อยู่ที่แชมเปญ house ชื่อดังอย่างเวิร์ฟคลิโคนะครับ เขายังเป็นคนคิดค้นวิธีการที่เรียกว่า remoulage นะครับหรือว่าขบวนการ riddling นะครับซึ่งเป็นวิธีการแยกยีสต์ออกจากน้ำไวน์นะครับ ที่ทำให้แชมเปญเนี่ยคุณภาพของแชมเปญเนี่ย มีชื่อเสียงมาจนถึงทุกวันนี้ และนายอันโทนมูลเลอร์นะครับยังมีเพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าโจเซฟจาคอบโบลิงเกอร์นะครับซึ่งก็คือเป็นผู้ก่อตั้งแชมเปญ house ชื่อดังอีกชื่อหนึ่งก็คือโบลิงเกอร์นั่นเอง และนั่นนะครับก็เป็นเรื่องราวเล็กๆ น้อยๆนะครับเกี่ยวกับคนเยอรมันกับแชมเปญย้อนกลับมาในยุคปัจจุบันนะครับ sparkling wine นะครับของเยอรมันหรือที่เรียกว่า Sekt เนี่ยก็คือ ผมบอกได้เลยว่าคุณภาพนะครับเริ่มดีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับจนเทียบเท่าได้กับแชมเปญดีๆเลยทีเดียว เพียงแต่ว่า ข้อได้เปรียบของ Sekt ก็คือราคาเนี่ยสบายกระเป๋ากว่าแชมเปญเยอะมากๆนะครับอยู่ที่ว่าคุณจะหาขวดดีๆนั้นเจอได้หรือเปล่า ในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมีทิปส์ในการหา sparkling wine หรือ Sekt ดีๆ จากประเทศเยอรมันมาแชร์กัน นะครับอย่างแรกนะครับเราต้องทำความเข้าใจกับ classification หรือระดับคุณภาพของ Sekt ในเยอรมันกันก่อน ระดับเริ่มต้นนะครับก็จะเรียกว่า Sekt ธรรมดา Sekt ธรรมดานี่คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นไวน์ที่เป็น mass production นะครับแล้วก็คือคนทั่วไปก็คือดื่มหาได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะครับก็คือเป็นเรียกว่าเป็นไวน์ที่มีฟองแค่นั้นเองนะครับในระดับที่ดีกว่า Sekt ขึ้นมาหน่อยก็คือเขาจะเรียกว่า Deutscher Sekt หรือว่าเรียกว่า German Sekt นั่นเอง German Sekt เนี่ยจะมี requirement ที่ไม่ได้เข้มข้นมากนะครับก็คือขอเพียงแค่ว่าองุ่นนะครับที่มาทำเป็น sparkling wine หรือทำเป็น Sekt เนี่ย มาจาก vineyard นะครับหรือไร่ไวน์ที่อยู่ในประเทศเยอรมันเป็นพอ ซึ่งสำหรับ German Sekt หรือ Deutscher Sekt เนี่ยนะครับวิธี กระบวนการทำส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นแบบ Prosecco นะครับก็คือเป็น charmat method หรือว่า tank method นั่นเอง ระดับนะครับที่ดีขึ้นมาจาก German Sekt นะครับก็คือจะเป็นระดับที่เรียกว่า quality sekt นะครับซึ่งตรงนี้ก็คือจะ แคบลงไปก็คือตรงนี้ถ้าเทียบกับไวน์ก็คือจะเป็นในระดับที่เป็น regional ละก็คือ องุ่นที่มาทำ Sekt เนี่ยก็คือจะต้องมาจาก ไร่ไวน์ที่อยู่ใน 1 13 เขตปลูกไวน์ของประเทศเยอรมนี ไม่ว่าจะเป็นยกตัวอย่างก็คืออย่าง rheinessen นะครับหรือว่าจากไรน์เกานะครับหรือว่าจากฟาวส์เป็นต้นนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือเรียกว่าคุณภาพเนี่ยเริ่มจะใกล้เคียงกับแชมเปญมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ กระบวนการวิธีการทำ เขาเรียกว่า quality sekt เนี่ยก็คือ ก็อาจจะเป็นเรียกว่าเป็นวิธีแบบโปรเซโกก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นวิธีที่ถ้าดีขึ้นมาหน่อยก็คือจะเป็นวิธีที่เหมือนกับแชมเปญเลย ก็คือเป็น champagne method หรือเรียกง่ายๆว่าก็คือเป็น traditional method นั่นเอง นะครับ ซึ่งตรงนี้สำหรับคนที่อยากจะหาซื้อ German Sekt หรือ Deutscher Sekt นะครับ แล้วก็อยากจะได้คุณภาพที่ดีขึ้นมาหน่อยนะครับ ผมก็จะให้สังเกตที่ขวดนะครับ ก็คือขวดมันจะมีระบุบอกว่า มันใช้วิธีการในการทำแบบไหน ซึ่งในภาษาเยอรมันเนี่ยก็จะเรียกว่า Klassische Flaschengärung นะครับ ก็คือแปลตรงตัวก็คือเป็น Classical Bottle Fermentation ซึ่ง Bottle Fermentation ก็คือวิธีการที่เขาใช้ในการทำแชมเปญนั่นเอง ระดับที่สูงขึ้นไปจาก quality sekt อีกนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นระดับที่เรียกว่าถ้าใครอยากจะ ได้ไวน์ sparkling wine จากเยอรมันระดับที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือให้ไปหาซื้อกันได้เลย มันจะมีชื่อเรียกว่า winzersekt นะครับ winzersekt เนี่ยมันจะมาจากคำว่า Winzer กับคำว่า Sekt Winzer ในภาษาเยอรมันก็คือแปลว่า winery หรือว่า winemaker นั่นเอง นะครับ ตรงนี้ก็คือ ขั้นต่ำนะครับ ก็คือมันจะต้องใช้วิธีการที่เรียกว่า traditional method หรือวิธีที่เหมือนกับแชมเปญเลยนะครับ โดยที่ตรงนี้ก็คือทุกขวดก็จะมีเขียนระบุไว้เลย ถ้าเป็น ภาษาเยอรมันก็จะใช้คำยากๆที่ผมบอกไปเมื่อกี้ก็คือ klassische Flaschengärung นะครับองุ่นนะครับที่มาทำแชมเปญเนี่ยมันจะต้องมาจากองุ่นที่ไร่ไวน์นะครับหรือ winery นั้นๆเนี่ยปลูกเองด้วย เท่านั้นไม่พอนะครับก็คือเขาจะมีระบุด้วยว่าไอเขาเรียกว่ามันจะต้องมี minimum time ที่ไวน์เนี่ยอยู่บน lees นะครับก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นช่วงที่ aging ของ sparkling wine หรือแชมเปญนั่นเอง ซึ่ง minimum นะครับก็คือ 9 เดือนเป็นอย่างน้อยนะครับ แต่ก็มีเขาเรียกว่า winery หลาย ๆ winery ที่ทำ sparkling หรือ sekt ออกมาพรีเมียมมาก ๆ นะครับเขามีเขาเรียกว่า time on the lees นะครับหรือเวลาที่ไวน์อยู่กับ lees เนี่ย บางเจ้าก็คือนานเป็น 10 ปีเลยทีเดียว นอกเหนือนะครับไปจาก classification ที่เรียกว่าเป็น official นะครับอย่างที่ผมได้อธิบายไปนะครับก็คือ จะมีสมาคม VDP นะครับซึ่งเป็นสมาคมไร่ไวน์ระดับท็อปของเยอรมันนะครับถ้าใครสนใจอยากรู้เรื่องราวก็คือไปดูใน วิดีโอเกี่ยวกับเรื่องเยอรมันไวน์ของผมได้นะครับ โดย VDP นะครับมีการคิดค้น classification ของ Sparkling Wine ขึ้นมาเองนะครับ เพื่อที่จะผลักดันให้ Sekt นะครับมีคุณภาพเนี่ยเข้าไป ยืนหยัดเทียบเคียงได้กับแชมเปญชั้นนำเลยทีเดียวนะครับ โดยเขามีการแบ่งระดับคุณภาพย่อยออกเป็นอีก 2 ระดับด้วยกัน ระดับแรกก็คือระดับที่เรียกว่า VDP Sekt นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือ minimum requirement ก็จะต้องใช้วิธีการที่เรียกว่า traditional method นะครับ หรือวิธีการที่เหมือนกับแชมเปญเลยนะครับ และก็จะต้องมีเวลาที่อยู่บน lees นะครับ อย่างน้อย 15 เดือนนะครับ เป็นอย่างต่ำนะครับ แล้วก็จะต้องมี aging นะครับ หรือ bottle aging เนี่ย รวมเบ็ดเสร็จก็คืออย่างน้อย 2 ปี นะครับ ระดับที่ดีกว่า VDP Sekt นะครับ ก็คือจะเป็นระดับที่เรียกว่า VDP Sekt Prestige ครับ ตรงนี้ก็คือ requirement ก็จะเข้มข้นมากขึ้นนะครับ minimum ก็คือต้องเป็น traditional method เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าเวลาที่อยู่บน lees เนี่ยขั้นต่ำก็คือจะต้องนานถึง 36 เดือนด้วยกันนะครับ ซึ่ง 36 เดือนเนี่ยสำหรับแชมเปญยังถือว่าเป็นแชมเปญที่ระดับพรีเมียมมาก ๆ เลย ถึงจะ ใช้เวลาอยู่ใน lees นานได้ขนาดนั้นนะครับคำถามต่อไปนะครับก็คือว่า เอ๊ะ Sekt ของเยอรมันที่ดีๆ ก็คือใช้วิธีการ traditional method นะครับเหมือนกับแชมเปญเลย แล้วเราไปดื่มแชมเปญไม่ดีกว่าหรอ ครับตรงนี้ผมบอกได้เลยว่า Sekt เนี่ยก็มีเสน่ห์ที่หาที่อื่นไม่ได้อีกเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะการที่ winemaker นะครับเขาจะมักเอา องุ่นพันธุ์ riesling นะครับซึ่งเป็นองุ่นที่เรียกว่าพรีเมียมสุดๆ ของเยอรมนีเนี่ยเข้ามาทำเป็น Sekt หรือเข้ามา blend กับ องุ่นแชมเปญอย่างพวกชาโดเน่หรือ pinot noir นะครับแล้วก็ทำเป็น sparkling wine หรือ Sekt ที่มีความอร่อยมากๆ มีความสดชื่นมากๆนะครับ เท่านั้นไม่พอนะครับเขายังมีการเอาเรียกว่าทำ Sekt นะครับ โดยที่ทำจากองุ่น riesling 100%เลยทีเดียว ซึ่งตรงนี้เนี่ยหาได้ยากมากจากประเทศอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในยุโรปก็ตาม หรือว่าในโลกใหม่ก็ตามนะครับแล้วก็ sparkling wine นะครับที่ทำจากองุ่น riesling นะครับโดยวิธี traditional method เนี่ยผมบอกได้เลยว่าถ้าใครได้ลองนะครับติดใจแน่นอนสำหรับใครก็ตามนะครับที่อยากจะไปหาซื้อ Sekt ดีๆ มาดื่มทานที่บ้านนะครับ ผมจะมีทิปสักอย่างหนึ่งก็คือ เวลาเราเลือกนะครับให้เราพยายามมองหาคำว่า traditional method ก็ดีนะครับหรือว่าถ้าเป็นภาษาเยอรมันก็เป็นคำว่า klassische Flaschengärung ก็ดีนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือเป็นวิธีเป็นคำที่บ่งบอกว่าไวน์ขวดนั้น sparkling wine ขวดนั้นเนี่ยใช้วิธีการแบบแชมเปญ นะครับซึ่งบอกได้เลยว่าคนที่หรือว่า winery ที่เขาใช้วิธีการแบบนี้เขาต้องเป็นคนที่ใส่ใจในคุณภาพมากๆนะครับเพราะวิธีการนี้มันเป็นวิธีการที่เขาเรียกว่าเปลืองทั้งแรงนะครับแล้วก็มีค่าใช้จ่ายที่สูงกว่าวิธีการแบบธรรมดาอยู่เยอะมากนะครับอันนี้ผมมีตัวอย่างมาให้ดูนะครับอันนี้ก็คือเป็น Sparkling Wine นะครับหรือว่า Sekt นะครับจากแคว้นไรน์เกานะครับโดยขวดนี้นะครับก็คือจะใช้องุ่นนะครับที่นิยมใช้ทำแชมเปญอย่างชาโดเน่ pinot blanc นะครับแล้วก็ pinot noir นะครับแล้วก็มี riesling เนี่ย ผสมอยู่ด้วยถึงประมาณ 18-20% นะครับอย่างที่ผมบอกก็คือสไตล์เนี่ยคล้ายแชมเปญมากเพียงแต่ว่าด้วยความที่มี riesling เติมลงไป จะทำให้ไวน์มัน fresh กว่านะครับแล้วก็จะมี mineral ที่แตกต่างออกไปจากแชมเปญนะครับ อย่างขวดที่2เนี่ยอันนี้เป็นอะไรที่เป็น ต้องลองเลยของเยอรมันนะครับ อันนี้ก็คือเป็น sparkling wine Sekt นะครับทำจาก riesling 100% นะครับแล้วก็ใช้วิธีการ traditional method เหมือนกัน นะครับตรงนี้ก็คือเป็นไร่ดังมากๆ เป็นไร่ชื่อว่า raumland นะครับอันนี้เป็นเรียกว่าระดับตำนานของ sparkling wine เยอรมันเลยทีเดียว โดยที่คุณภาพเขาเนี่ยผมว่าส่วนตัวคือไม่แพ้แชมเปญแน่นอน แล้วก็ที่สำคัญคือราคานะครับไต่ขึ้นไปจนจะแพงกว่าแชมเปญละอันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งสไตล์ของ Sekt จากเยอรมันนะครับก็คือ จะเป็น Sekt ที่ใช้องุ่น แชมเปญ 100%นะครับโดยขวดนี้เนี่ยคือใช้ชาโดเน่ 100%นะครับแล้วก็ เป็นไวน์ที่เรียกว่า มีเวลาอยู่บน lees เนี่ยฟังแล้วจะตกใจนะครับก็คือถึง 120 เดือน ก็คือ 10 ปีนะครับกว่าที่เขาจะมาบรรจุเป็นขวดได้โอเคอันนี้ก็คือเป็นหนึ่งในเรียกว่าพรีเมียมสุดๆของเยอรมัน แล้วก็เป็นขวดที่หายากมากๆนะครับถ้าใครมีโอกาสก็คือไปลอง หาซื้อมาได้นะครับแต่อันนี้ก็คือเป็นสไตล์คร่าวๆนะครับของ Sekt จากเยอรมันก็คือ เป็น องุ่นแชมเปญผสม riesling เป็น riesling 100%นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็น เหมือนกับใช้แชมเปญเป็นต้นแบบก็คือใช้องุ่นแชมเปญเลย 100%สำหรับอาหารนะครับที่ผมแนะนำให้ทานคู่กับ Sekt จากเยอรมันเนี่ยนะครับก็คือมันจะต้องอยู่ที่สไตล์ของ Sekt แต่ละตัวนะครับอย่างถ้าเป็นเขาเรียกว่าเป็นสไตล์แบบแชมเปญเลยคลาสสิกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ไวน์ที่ทำจาก pinot noir 100%จากชาโดเน่ 100%หรือว่าเป็น blend ระหว่าง pinot noir ชาโดเน่กับ pinot meunier เนี่ยเป็นต้นก็คือจะเป็นอะไรที่เขาเรียกว่า pair ได้กับอาหารที่เข้ากับแชมเปญทั่วไปนะครับก็คือเป็นของที่เรียกว่าเป็นอาหารที่มีความเลี่ยนหน่อย มีความ creamy หน่อยนะครับมันก็จะไปตัดได้ดีมาก แล้วก็ อาจจะเป็นพวกชีสก็ดีนะครับหรือจะเป็นพวก appetizer นะครับก็คือจะเป็นอะไรที่เข้ากันได้ดีมากๆนะครับแต่ว่าถ้าใครไปหาซื้อ Sekt จากเยอรมันนะครับที่มีส่วนผสมของ riesling หรือว่าจะเป็น riesling 100%ก็ตามนะครับตรงนี้ก็คือสามารถที่จะ pairing ได้กับอาหารที่เป็นแบบอาหารเอเชียนะครับรสชาติจัดหน่อยนะครับหรือว่าเป็นของทอดที่แบบ ทอดในน้ำมันมันๆมาเลยเป็นต้นนะครับ อันนี้ก็คือ riesling เนี่ย ความสดชื่นของ riesling ก็คือจะไปช่วยตัดความเลี่ยนความมันได้ดีมากๆเลย และนี่นะครับก็คือเรื่องราวของ Sekt นะครับหรือว่า sparkling wine จากประเทศเยอรมันนะครับที่ผมอยากจะแนะนำนะครับให้ไปลองหามาดื่มกันนะครับโดยเฉพาะคอแชมเปญนะครับที่อยากจะมองหาอะไรมาเป็นทางเลือกแทนแชมเปญที่เราดื่มกันอยู่ทุกวันนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน นะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ